อาหารเป็นปัจจัยในการดำรงชีพ และเป็นภัยเงียบที่ฆ่าชีวิต ทุกๆ 6 วินาทีจะมีผู้เสียชีวิตจากเบาหวาน การเลือกทานอาหารของคุณกำลังตกอยู่ในความเสี่ยงหรือเปล่า ณ ศูนย์ทดลองค้นคว้าและวิจัย นักวิจัยแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญทำบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ความหวังที่จะเปลี่ยนแปลงเวชศาสตร์ เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคน จึงคิดค้น นูทราซูติคอล โภชนเภสัช นวัตกรรมการรวมกัน ระหว่าง Nutrient และ Pharmaceutical Nutriga Su-rin ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโภชนเภสัช คัดสรรจากสารสกัดที่มีคุณประโยชน์ อาทิ มะระขี้นกออกฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือด ยีสต์เบต้ากลูแคน ลดระดับน้ำตาลในเลือด ต้านอนุมูลอิสระ มะขามป้อมอินเดีย กระตุ้นการเผาผลาญน้ำตาลและไขมัน เหมาะสำหรับผู้มีภาวะเสี่ยงเบาหวาน และผู้เป็นเบาหวาน เลือก Nutriga Su-rin ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโภชนเภสัช ป้องกันดีกว่ารักษา